สอนตั้งค่าในเกมและในโทรศัพท์ให้ยิงคมและพลิ้วขึ้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Roleplaygaming เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปที่ทุกคนร้องขอกันมาเยอะมากเลยนะครับผมทุกคนก็คือคลิปเปิดการตั้งค่านะครับผมทุกคน วันนี้ผมก็มีเวลาละ ก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับผมทุกคน อันนี้เป็นการตั้งค่าของผมล่าสุดเลยนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดทั้งในเกมแล้วก็ในโทรศัพท์นะครับผมทุกคน โอเค อันดับแรกเลยก็คือตั้งค่าพื้นฐานก็ตามนี้เลยนะครับผม ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่หรอกตั้งค่าพวกเนี้ย ตอบสนองอันนี้สำคัญนะครับผมทุกคน ตอบสนองของผมประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคน ผมเล่นใน iOS นะครับผม ส่วนใครเล่นใน Android ก็ให้เพิ่มมาประมาณอย่างละ 10 ถึง 15 นะครับผมทุกคน โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็การควบคุมนะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็สำคัญอยู่นิดนึงนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากปรับตามผมนะ ตามนี้เลย แล้วก็ยานพาหนะผมเล่น 2 มือนะครับผม เก็บของนี่ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็กราฟิกผมปรับประมาณนี้นะครับผมทุกคน ถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรงก็ให้ปรับราบรื่นถึงมาตรฐานก็พอนะครับทุกคน อันนี้ผมทำคลิป ผมอยากให้ภาพมันสวย ผมก็เลยปรับระดับ max นะครับผมทุกคน แล้วก็เสียงอันนี้ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ไม่ต้องปรับตามก็ได้ แล้วก็อัดหน้าจอก็ประมาณนี้นะครับผม ระบบสั่น ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยสำคัญนะเนี่ย แล้วก็เครือข่ายก็ไม่ค่อยสำคัญ แจ้งเตือนก็ไม่สำคัญ ผมเล่นใน FreeFire Max นะ ถ้าใครเล่นใน FreeFire ธรรมดา มันจะไม่มีตรงนี้นะครับผมทุกคน โอเค แล้วก็ความเป็นส่วนตัวก็ประมาณนี้นะครับผม ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยสำคัญนะครับผมทุกคนก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน signature เลยปุ่มเนี่ย ปุ่มเปิดแล้วสุดท้ายเลย อันนี้คือปุ่มผมเองเลยนะ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ Cookie Land Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นอีกมากมาย มีทั้งแบบ UID และ m e l p a s เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop และที่สำคัญร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ปุ่มผมในพ.ศ. 2024 มาดูว่ามันจะเป็นยังไง จะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ก็ต่างนิดนึงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมทุกคน ผมจะเปิดแค่ปุ่มที่มันแบบเป็นปุ่มสำคัญสำคัญนะ มาดูเลยปุ่มแรก ปุ่มยิงซ้ายนะครับทุกคน ผมเล่นตั้งไอวอลฝั่งนิ้วชี้ซ้ายบนนะครับทุกคน ประมาณนี้เลย แล้วก็กระเป๋า กล่องยา อันนี้เป็นปุ่มชื่อเพื่อนเหรอ เอ้ยไม่ใช่ปุ่มชุบเพื่อนน่ะ แล้วก็อันนี้เป็น scope แล้วก็ปุ่มเดินยองๆ ice wall ระเบิด แล้วก็ปุ่มวิ่งนะครับผมทุกคน ให้ดูขนาดเอาเองนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะกดให้ดูใหม่ กดให้ดูแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มใหม่ ดูขนาดตัวเองนะ ถ้าโทรศัพท์ใครเครื่องเล็กก็ ปรับแบบให้มันเล็กกว่าของผมอะ ของผมขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับผมทุกคน ของใครถ้าขนาดหน้าจอเท่าของผมก็ปรับตามผมได้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายชื่อเพื่อน อันนี้เป็นปุ่ม mark นะครับผมทุกคน อันนี้เป็นปุ่มมองรอบๆ อันนี้เป็นปุ่ม ซื้อของ ปุ่มชุบเพื่อน อันนี้เป็น set skill เล็กนะ skill สำรอง อันนี้เป็นปุ่ม skill หลัก แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มยิงปืนนะครับทุกคน ปุ่มยิงของผมปรับที่ 57 นะครับผม แล้วก็ปุ่มกระโดด แล้วก็ปุ่มนั่ง แล้วก็ปุ่มนอน แล้วก็อาวุธปืนนะครับทุกคน ผมจะปรับเห็นไหมตรงเนี้ย มันจะซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะครับผมทุกคน กับปุ่มปืนอะ ประมาณนี้เลย ปุ่มผมก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ แป๊บนึงนะ อย่าเลื่อนให้ดู นี่เลยประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะกดให้ดูทีละปุ่มใหม่นะครับทุกคน ดูขนาดตัวเองนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปืน ปุ่มกระโดด ปุ่มยิง ปุ่มนั่ง ปุ่มนอน ปุ่มวิ่ง ปุ่มไอวอล ปุ่ม scope ปุ่มระเบิด ประมาณนี้นะครับผมทุกคน โอเค ก็ปุ่มผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคน ถ้าใครอยากลองปรับตามก็ลองปรับได้นะครับทุกคน แต่ผมแบบแนะนำนะให้เล่นปุ่มตัวเองดีกว่าที่ตัวเองถนัดนะครับผมทุกคน บางคนเขาก็ถนัด 3 นิ้ว 2 นิ้ว 4 นิ้วก็ว่ากันไปนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าในโทรศัพท์กันต่อนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตั้งค่าโทรศัพท์กันเลยนะครับผมทุกคน let's go มาผมทุกคนมาดูตั้งค่าโทรศัพท์กันนะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับทุกคน ตรงนี้เลย แล้วก็กดคำว่าสัมผัสนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปปรับแค่อันที่มันแบบสำคัญสำคัญนะ ประมาณนี้ แล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่า Assistive Touch นะครับทุกคนข้างบนเห็นไหม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับทุกคน แล้วก็กดคำว่าปุ่มเมาส์นะครับผมทุกคน ให้ปรับกระต่าย2ตัวเนี้ย ให้มันสุดเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็กดออก แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับผมทุกคน ก็เห็นตัวกระต่ายอีกละ ก็ให้ปรับให้สุดเลย แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น 5.0 นะครับทุกคน ไอ้ 0.5 5.0 อะไรเนี่ย 0.5 นะครับ แล้วก็กดออกเลย กดออกอีกรอบนึง แล้วก็มาปรับคำว่าการควบคุมสวิตช์นะครับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนมาปรับ DPI นะครับทุกคน DPI iPhone นะ ตรงนี้เลย การลื่นไหลของ cursor นะครับทุกคน ตรงนี้เลย แล้วก็ให้ทุกคนติ๊กคำว่าแม่นยำนะครับทุกคน ปกติมันก็จะอยู่ประมาณเพิ่มรายละเอียดนะ ถ้าแบบเครื่องใหม่ๆเลยอะ ไปให้ทุกคนติ๊กคำว่าแม่นยำนะครับผมทุกคน แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น 120 นะครับผมทุกคน ปรับสุดเลย ปกติมันก็จะอยู่ประมาณ 50-60 ให้ทุกคนปรับเป็น 120 เลยนะ โอเคครับผมทุกคน การตั้งค่าในโทรศัพท์ของผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันต่อเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูสักเกมหนึ่งนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมแบบไม่มีเสียงแล้วเสียงเกือบเสียงหายเลยอะนั่งอธิบายมานานจัดเลยโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนแล้วไปรับชมคลิปกันเลย ได้คิวน้อยคิวเยอะไม่ว่ากันนะเดี๋ยวผมเล่นเกมเดียวพอ เสียงผมไม่ไหวละ โอเคไปดูเกมกันเลย
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามปีนเขาสามเชย แต่สุดท้าย ดันมาเกยตกเขาตาย ไม่มีคนเลยเหรอ ทำไมเงียบจังอะ เอาดีๆ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห มันไปล็อกอีกตัวหนึ่งเฉย เอ้า ก่อแตกหนึ่ง ใจเย็นน้อง ก่อแตกไปสอง ฮะ ร่วง โอ้โห ก่อหลุดเลยอะดูดิ เอาดี ตัวละครใครรอดมันโคตรโหดทุกคนดูดิ ใครรอด number one เลย มาละ ร่วง เป็นไง โดนใครรอดผมเข้าไป ใครรอด
ไปตรงนั้น
ใครรอด ใครรอด เออ อีกสองตัวนะ เขาชุบเพื่อนหรือเปล่าวะ ฮะ เอาดีๆหนุ่ม ฮะ แปลกๆละ เขาไม่ชุบเพื่อนนะ ได้ดิ ประมาทดู
ขอบคุณนะ
ได้เล่นเลย มาตามมา ถ้าตามมาก็เสียเหลี่ยมผมอะบอกเลย โดนแน่นอนละไอ้ตี้นี้ มาละ เสียงเท้า ตอกแตกตอกแตกละ ในเต็นท์ตัวหนึ่ง ช่วงนั่ง เอาไงน้องตัวสุดท้าย เฮ้ย มาดิ อกข้างซ้ายใจหรือปอด วัดกันไปเลย เรียบร้อยหมดตี้ <coughs> ตั้งค่าโคตรดีทุกคน
ช่วยด้วย
ตั้งค่าดีๆแบบนี้ แถมไม่ขายด้วย คิดดูเอา ต้องกดไลค์ให้พี่ละ
ขอบคุณนะ
ตั้งค่าตั้งตามได้นะ แต่แบบปุ่มผมแนะนำให้เล่นแบบปุ่มที่ตัวเองถนัดนะทุกคน จะได้แบบผิวๆ ตั้งค่ามันก็มีส่วนนะ แต่แบบถ้าอยากเล่นเก่งก็ต้องแบบพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ
ไปทุกคนไปเมืองอื่นกันตรงนี้น่าจะหมดละก็โดนพี่เก็บไป4อะครับทุกคนคิดดูเอา 1-4 ไม่ถือว่าลุม by Roleplaygaming <coughs> ขี้โมจัด ผมไม่ได้โมนะผมไม่ได้กลัวด้วย ไม่กลัวตั้งไอ้วอลกระโดดใส่เลยครับเพราะว่าผมมันตึงอยู่แล้ว มีใครเคยดูไหมไอเด็กต่อยันพูดอะโคตรฮา ต้องไปดูนะต้องไปดูถ้าใครไม่ดูเดี๋ยวจะไม่เก็ต ไปหาตามดูเอา เฮ้ย เอาดีน้องๆ ขึ้นมาทำอะไร ล่วง ฮะ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย มาดิ โอ้โหเพื่อนอะไรอ่ะเพื่อน ใครบอกให้มาช่วยอ่ะ
โอ้ยเด็กเว้น
โอ้โหเพื่อนมาลาดผม ถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่มานะผมก็ไหวอ่ะน่ะ1-1เบสิก 1-4ก็มาแล้ว1-1เมื่อกี้ไม่ไหวกับผมหรอก
เก่งจริง ๆ เลยนะ ตัวแค่เนี้ย
ใครว่าจริง กด1ใครว่าไม่จริงกด2พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าน้องๆจะกดอะไร ไม่ต้องบอกหรอกมองตาก็รู้ใจ เฮ้ยใครมาแว้นตรงนี้มันอะ เรียบร้อยเพื่อนยิงใครวะ ลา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  ลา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  ลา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  เหงาจัดไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย ดูดิ โคตรเงียบเลย เกมยิงปืนแล้วก็เกมวิ่งหาคนเนี่ย เกมซ่อนแอบหรือเปล่าเนี่ย นักแข่งทุกคนนักแข่งรถ โอ้โหบางเพื่อนได้คิวอีกละเพื่อนลาดอ่ะเพื่อนจะลาดทำไมวะ ตรงไหนอ่ะ ข้างบนหอคอยเหรอนั่น เรียบร้อย อย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลก ใจเย็นนะเฮ้ยมันยิงได้ไงอ่ะเอ้าเฮ้ยโกงโปไอ้นี่โปทุกคน มา ผมไม่แอบละ นี่ไอ้กระแปะกระโดดยิงด้วยโดนหัวแค่เม็ดเดียว ข้างล่างมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหสลิง จะไปไหนน้อง ร่วง อะไรของเขาวะน่ะ ฮะ แดงแดง <coughs> เอ้า ตายแล้วอ๋อ 3-4 เม็ดเองนะเมื่อกี้แดงทุกเม็ดเลยนะไม่มีเหลืองมีแต่ขาว เพื่อนตุยเย่ไปแล้วคนนึง เอาแล้วโดนดักวง ไม่เป็นไรมีเครื่องดีดอยู่ ตามมานะเพื่อน ผมไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะ เดี๋ยวดีดมาเล่นให้
ขอของหน่อย
เจ็บ เจ็บมากเลย เอ้า โอ้โหแม่งรูเล็กเกิน นี่มาดิ รูเล็กเกินยัดไม่เข้าเอ้ยไม่ใช่ วิ่งเข้าไม่ได้
แสง
เกินไปเปล่า ผมไม่ได้สื่อถึงอะไรนะเมื่อกี้นะ ไม่ได้ลามกนะครับผมเป็นคนแบบใสสะอาด ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ ปกติผมเป็นเด็กดีอยู่แต่บ้านไม่ออกจากบ้านเลย เหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่แตะ ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะ <coughs> หอหีบ ใส่ผ้า นอนจุฬาคาบพยอง <laughs> รั่วว่ะโคตรรั่วเลย นี่คนหรือเปล่าเนี่ย แล้วเพื่อนเรามันยิงใครวะน่ะ ยิงไม่เรียกเลยเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก เพิ่งได้9คิวเองเนี่ย ขอที่หนึ่งได้ไหมเกมเนี้ยคิวน้อยว่ะ ลองหนึ่ง ข่าวทุกเม็ด ตั้งค่าดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว หัวไม่โดนโดนแต่ตัว ฮันแน่ เรียบร้อยหมดตี้ มาอีกละ ลองหนึ่ง กระดูกคนละเบอร์น้อง เสียงเท้าใครวะ เอ้าตรงไหนเนี่ย อ๋อแม่งตายละกลายเป็นกล่องละ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนมันจ่อฝั่งนี้เนี่ยมันยิงใครวะน่ะ อ๋อ ออกมาน้อง แดงแดง ถึงคิวจะน้อยแต่ก็ที่หนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรเราเล่นแค่เกมเดียวพอนะ ตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้วแสบคอมากเลยต้องไปหากินน้ำละ โอเคครับผมทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน ผมก็อยากบอกเลยทุกคนไปนะครับผมทุกคน ฝีมือไม่มีขายอยากได้ต้องฝึกฝนเองนะครับผมทุกคนตั้งค่ามันก็แค่ส่วนหนึ่ง ถ้าเราอยากเก่งเราต้องขยันฝึกซ้อมนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนบ๊ายบายรักคนดูทุกคนนะครับ